พูดไม่เป็น <laughs> อากาศร้อนๆแบบนี้ครับ เนี่ยแตงโมนะครับ ช่วยดับกระหายได้ดีเลยนะครับ แม่ค้าร้านนี้นะครับ น่าแวะมามาก <laughs> ชื่ออะไรกันบ้างครับนี่แม่ค้าเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน ชื่อเล่น
ชื่อน้ำค่ะ
น้องน้ำคนนี้
ชื่อบัวค่ะ
บัวปิดเทอมใช่ไหมช่วงนี้
ปิดเทอมค่ะ
แล้วไอ้แตงโมที่รับมานี่รับมาจากไหนบ้างครับเนี่ย
ตาไปรับมา
ตาไปรับมา ปิดเทอมก็เลยมาขายแตงโมใช่ไหมฮะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เลยไอ้ตรงนี้อะไรนะด้านหน้า
แยกบ้านพักคนชรา
บ้านพักคนชรานะครับเนาะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับทางนี้นะครับเนาะจะไปตูมใหญ่นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้นี่ แตงโมก็ลูกอ่ะจ่ายตังค์ก่อนนะผม100ครับอ่ะ3 ลูก 100นะครับ ดูขนาดลูกก่อน แม่ค้าลูกละ30 บาทโชว์หน่อยเอาลูกนี้อ่ะโชว์ใกล้ๆหน้าแม่ค้าหน่อย นี่30 บาท น้องน้ำลูกละ20ล่ะเอาเนี่ยครับเป็นน้องนักเรียนที่อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ระหว่างบ้านพักคนชราบุรีรัมย์ที่จะไปตูมใหญ่นะครับเนาะแวะมาได้เลยนะครับ นี่แตงโม ตาไปรับมาจากไหนครับ
ก็
ได้ถามตาไหมหรือไม่ได้ถาม
ทั่ว
ทั่วๆเลยใช่ไหมเนี่ยลูกใหญ่มากเนาะโอเค วันนี้แวะมาอุดหนุนเนาะโอกาสหน้าถ้าผ่านเดี๋ยวแวะมาอุดหนุนใหม่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวตรงนั้นน่าสนใจมากเลย อันนี้นอนรอลูกค้าใช่ไหมยังไม่มีใครมาก็นอนรอ โอเค อ่ะไปแล้ว